คนก่อนนะคะว่า น้องไม่เคยทิ้งแม่นะ โอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่นะคะทุกคน เพียงแต่ว่า แม่อาจจะรักอิสระหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องโอ๊ตก็ยังมีการส่งเสียให้แม่ทุกเดือนคือที่ มันไม่มีการออกมาพูดหรือว่าอะไรใดๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวอย่างวันนี้ตัวแต่เองก็อยากให้น้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด
แต่เมื่อกี้ต่ายก็ให้กำลังใจคุณโอ๊ตเนาะลูกสาวแม่ เมื่อกี้ได้มีการพูดคุยให้กำลังใจอะไรยังไงกันบ้างคะ
คือต้องบอก คนก่อนนะคะว่า น้องไม่เคยทิ้งแม่นะ โอ๊ตไม่เคยทิ้งแม่นะคะทุกคน เพียงแต่ว่า แม่อาจจะรักอิสระหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องโอ๊ตก็ยังมีการส่งเสียให้แม่ทุกเดือน นะคะ อันนี้พูดด้วยสัตย์จริงค่ะแล้วก็ คือที่ มันไม่มีการออกมาพูดหรือว่าอะไรใดๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวอย่างวันนี้ตัวแต่เองก็อยากให้น้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดคือโอ๊ตช่วงหนึ่งโอ๊ตไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ น้องก็บอกว่า น้องเขาเห็นแม่อยู่กับต่ายแล้วอะน้องเขาก็สบายใจ ต่ายก็ทราบเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต่ายจะต้องออกมาพูดแต่วันนี้ต่ายก็ขอพูดเลยละกันว่าน้องไม่เคยทิ้งแม่เหมือนกัน
แสดงว่าที่ผ่านมาคุณโอ๊ตก็พอจะรับทราบว่ามีกระแสมีการพูดถึงเขาแบบนี้มาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่แม่ก็ไม่เคยพูดว่าลูกทิ้งแม่นะคะมันเป็นความที่แบบ
อืม
อาจจะแบบ เข้าใจผิดในเรื่องของครอบครัวหรืออารมณ์แบบน้อยใจหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วแม่ก็เป็นคนที่รักอิสระอะค่ะแม่ก็มาอยู่ตรงนี้พอแม่มาอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่ย้ายไปไหนแม่ก็ไม่ย้ายไปไหนเพราะมันอยู่ใกล้กัน ก็ ดูแลกันไป ตอนที่ต่ายไม่สบายแม่ก็เอาข้าวต้มมาฝากไว้ข้างล่าง คือเวลาที่ต่ายอ่านเจอข่าวว่าต่ายดูแลแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยต่ายก็อยากบอกว่า แม่ก็ดูแลต่ายเหมือนกันไม่ใช่ว่าต่ายดูแลแม่ฝ่ายเดียว
อย่างเรื่องห้องของแม่ตอนนี้ค่ะเราจะดูแลจัดการยังไงต่อไปหลังจากนี้
หลังจากนี้นะคะก็ ที่คุยกับน้องไว้อะค่ะก็คงจะต้องให้เป็นทางน้องตัดสินใจแล้วก็คงจะต้องหาคนไปเคลียร์ของในห้องค่ะเพราะว่าของในห้องของแม่เยอะมากเยอะมากๆแล้วก็แม่มี2ห้อง
อืม อยากให้ต่ายพูดถึงค่ะเพราะจริงๆแม่สีดาก็เป็นที่รักของทุกคนในวงการเหมือนกันผลงานแม่ที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ย หลายๆคนก็ตกใจช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่รักแล้วก็ยังเมตตาแม่เหมือนเดิมรวมถึง FC ของแม่ FC ของต่าย แล้วก็เพื่อนๆของต่าย แล้วก็ตั้มด้วย ต่ายว่า มันเร็วเกินไป เพราะว่า ความรู้สึกมันไม่ต่างจากแม่จริงๆที่เสียไปเลยนะตอนนั้น ปกติแล้วเวลาที่โทรคุยกับแม่บางที2 ชั่วโมงอะ คุยกันเหมือนเพื่อนคุยกันแบบทุกอย่าง ต่ายก็ถามตัวเองว่า ต่ายจะคุยกับใครอะ ต่ายไม่เหลือแม่แล้วต่ายไม่เหลือใครแล้วอะ
ความน่ารักของแม่สีดาค่ะที่แบบเอ้ยต่ายประทับใจนะแล้วจะอยู่ในใจเราตลอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในมุมไหนบ้างที่ต่ายอยากจะแชร์ให้ฟัง
แม่ เวลาที่คุยกันอะค่ะมันก็คุยกันเหมือนทั้งเพื่อนทั้งแม่แล้วมันมีหลายเรื่องมากที่แบบ ที่มีแค่ต่ายกับแม่รู้กัน2คนที่คุยกัน แล้วแม่ก็จะให้คำปรึกษาแม่ก็จะสอน แล้วก็ บางครั้งเราก็บอกแม่ดื้ออะไรเงี้ย แต่บางทีก็บอกว่ามันก็เหมือนกระจกอะค่ะ ต่ายก็บางทีก็ดื้อก็ไม่ต่างจากแม่เหมือนกัน เราเคยพูดกันว่า อยากมีผลงานร่วมกันหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ ต่ายมักจะพูดเล่นเสมอว่า เห็นไหมบอกแล้วว่า สายธารกับสีดา never die
อืม
แต่มันไวไปอ่ะมันไวเกินไปอ่ะ ต่ายถามตั้มว่า เออ นี่เราจะมางานศพแม่สีดาเหรอ
อืม
นี่เรามางานศพแม่ใช่ไหม คือเมื่อวานอ่ะ ไม่อยากให้ตั้มอยู่ด้วย เพราะแต่อยากกรี๊ดแต่อยากกรี๊ดแต่อยากร้องไห้แต่อยากร้องสุดๆแต่ เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขากลับไปบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออะไรให้ ต่ายร้องให้เต็มที่เลยแล้วต่ายก็ไม่ได้นอน คือ ความรู้สึกคือแม่ เหมือนแม่แต่ที่เสียไปอะเพียงแต่ว่าในรอบนี้ต่ายอาจจะเข้มแข็งขึ้นและต่ายก็ดีใจที่ได้เจอกับน้องโอ๊ตณวันนี้ก็คือ อยากให้น้องทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด แล้ว อย่างที่ต่ายบอก ต่ายพูดเสมอค่ะว่า ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่สถานะใดก็แล้วแต่ เราไม่มีวันรู้เลยว่า วันพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่า วันนี้ทุกคนเห็นต่าย พรุ่งนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นก็ได้ คือต่ายถึงบอกว่าวันนี้ ถ้ารักกันก็ให้บอกโกรธก็ให้อภัย วันพรุ่งนี้ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า เราไม่รู้จริงๆ และต่ายก็ไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นกับต่าย แล้วเมื่อวาน ต่ายว่าแม่ ได้อะไร ครบทุกอย่างแล้ว ณ ตอนเนี้ย แล้วก็ คงถึงเวลาที่ แม่กับออฟจะได้ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็แม่ต่ายด้วยข้างบนด้วย มันถึงเวลาของมันแล้วอะค่ะ แล้ววันหนึ่ง เราก็จะได้เจอกัน
วันนี้ที่อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่อยากจะบอกกับคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คือเราบอกรักกันเสมอ แม่รักหนูนะ love you นะ รักนะแม่ หนูรักแม่นะ good night นะ แม่กินอะไร รักนะ darling รักนะ จุ๊บจุ๊บ รักนะ อะไรเงี้ย แต่คุยกับแม่มากกว่าคุยกับตั้มอีกค่ะ อยู่ช่วงนึง แต่ช่วงหลังๆอาจจะด้วยแต่ทำงานหรืออะไร มีวันหนึ่งตั้มต่ายไม่สบาย เขาตามหาต่ายไม่เจอ ก็ไปตามที่คุณแม่สีดาเหมือนกัน
อืม